สวัสดีค่ะ ที่นี่วังอานะคะ
กระโดด
เวลา 8 นาฬิกา ของเช้าวันศุกร์ที่
แดดมาแล้ว
6 กันยายน 2567 ค่ะ เรามาดูพฤติกรรมกุ้งกันนะคะ
เยอะ
พฤติกรรมกุ้งเช้านี้คือลอยเกลื่อนกลาดนะคะ ไม่ได้ล่อง นี่นะคะ
มีไหม
ลอยกันเกลื่อนเลยค่ะ ตัวโตมาก แสดงว่าไม่ได้หิวนะคะ เพราะถ้าหิวต้องวิ่งตลอด
กินได้
มองให้ดีนะคะ เราเห็นเคยค่ะ
ตัวไหนมันเด็กมันก็
แสดงว่าตอนนี้เราเริ่มมีอาหารสำรองแล้วนะคะ อ๋อ ไม่เห็นหลายวัน เพิ่งมาเห็นวันนี้แหละค่ะว่ามีเคย เพิ่งปล่อยกุ้งไปเมื่อวานล็อตสุดท้ายนะคะ เราทยอยเติมน้ำเรื่อยๆนะคะ พอน้ำท่วมพื้นก็จะเป็นธรรมดาที่จะเกิดฝ้าหน้าน้ำอาจจะต้องรินออก แต่ตอนนี้มีน้ำนี้น้ำมีพื้นที่ว่างอยู่ที่2บล็อกครึ่งนะคะ ช่วงนี้วันนี้4ค่ำแล้วค่ะ แต่ดูเหมือนน้ำเข้าในแต่ละวันจะไม่ค่อยเยอะแล้ว เพราะว่ามีน้ำเช้า ขึ้นมาด้วยนะคะ นอกจากน้ำเย็น การแบ่งน้ำใน2เวลาทำให้น้ำเย็นมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ น้ำในคลองนะคะกำลังขึ้นอยู่ค่ะ สีน้ำไม่ได้แย่นะคะ เคลียร์ไม่มีปลา นี่ค่ะ กรองดับเบิลกรองนะคะ ผ่านอวนหยาบ กระชังนะคะ อาจจะมีอากาศ drop ในยามเช้าค่ะ เดี๋ยวดูจากเคยนะคะ ลอยยิบยิบหน้าน้ำค่ะ แสดงว่า ยากต่อการหายใจ หน้าน้ำ
โอ้โหเพียบเลย
ข้นนะคะ มีกุ้งบางส่วนเกาะที่กระชัง ส่วนใหญ่เป็นกุ้งเล็กนะคะ ส่วนกุ้งใหญ่ก็จะลอยหน้าน้ำค่ะ มีบางกลุ่มนะคะ พยายามแทงตะข่ายค่ะ อยากออกนะคะ
เป็นกุศโลบาย
นี่ทิมทิมทิม ทิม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  เอ๊ะ ทะเลาะกันด้วย มีทุกไซส์นะคะ ตัวเล็กก็มาว่ายเหมือนกัน ไม่ได้มีเฉพาะตัวโตนะคะ เห็นเขาชัดดีมากเลยค่ะ
ก็เกาะไปด้วย
อันนี้ให้อาหารไปแล้วนะคะ อากาศยามเช้าอากาศอาจจะน้อยนะคะ
มีฝั่งนี้ก็มีพาเลทมีเยอะ
ก็ว่ายนิ่งๆค่ะ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ
อากาศเธอมันดีตรงนั้นนะเนี่ยตรงนี้ มันก็
มีมนุษย์กวนกุ้งอยู่หนึ่งท่านนะคะ
หลังที่นะ
วังหญ้านะคะ ตอนนี้ยุบน้ำแห้งเลยค่ะ มีกุเลาตายลอยตุ๊บป่องหนึ่งตัวผลจากการเปิดแผ่นล่าง
ตั้งเนาะ น่าจะมีส่วนอย่างยิ่งเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าวันเดียวจะเห็น
นะคะ กวนขี้เลนนะคะ นี่ค่ะ พื้นแห้งเลยค่ะ แต่ว่าเลนอยู่ข้างๆร่องนะคะ
ที่โคนมันก็เยอะอยู่เลย
ไหลลงไม่ได้ เนื่องจากว่าร่องตันนะคะ
เออแรงเยอะ
ก็มีฟองครีมหน้าน้ำนิดหน่อย แถวหน้าที่นะคะ ค่ะวังย่าค่ะ ดูน้ำวังย่านะคะ มีการสลับด้านของแผ่น น้ำเข้าด้วยนะคะ นี่ค่ะ ใส่แผ่นล่างกลับด้านแล้วก็ใส่แผ่นไม้แล้วก็เอาน้ำขึ้นข้างบนนะนกยังไม่ลงเท่าไหร่นะคะยังเงียบสงบ วังย่านะคะ วังป่านะคะ4 เดือนแล้วค่ะ ยังไม่ได้เอากุ้งขึ้นเท่าไหร่เองได้ไปวันละร้อยหลักร้อยนะคะ กันเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็เจอกับรูรั่ว ก็น่าจะเหลือน้อยนะคะทั้งที่ชำหนึ่งจากเหนือรอบนี้นะคะเรามาลุวังตามหากุ้งกันค่ะเนื่องจากไม่มีการลุวังมาเป็นปีนะคะ น่าจะปลาเยอะอยู่นะคะ
ไม่เหรอ ดูยังดูใหม่
8:30 9:30ค่ะ
เออแดดออกแล้ว
ตอนนี้ 9:30แล้วนะคะแดดออกแล้วค่ะ
นี่ก็
ฟ้าหน้าน้ำหายไปยังไม่ทันระบายเลยนะคะ ตอนนี้เรามาช่วย เตรียมบ่อกัน เพิ่มขั้นตอนด้วยการใส่ปุ๋ยอินทรีย์สีแดงของอโศกลงไปในบ่อชำนะคะ
เดี๋ยวลองดู
จะใส่เยอะไหมคะ
ใส่หมดกระสอบเลย
ใส่หมดกระสอบเลยค่ะ
ตรงนี้
พื้นที่300ตารางเมตร เราจะทำ
ถ้านาข้าวเขาใส่300 กิโลต่อไร่ใช่ไหม
คิดว่ามันจะเป็นการสร้างสีน้ำและ
อันนี้เราใส่แค่
บำบัดเลนนะคะ
ครึ่งหนึ่ง 50%
สร้างอาหารได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะหว่านให้ทั่วนะคะโดยเฉพาะร่องกลางที่เป็นเลนเน่านะคะ คล้ายๆทิ้ง EM ball ตอนน้ำเสียน้ำท่วมนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาดูว่า พฤติกรรมกุ้ง หรือว่าระบบน้ำจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะจมเลยค่ะ เราจะใช้ตอนที่มีแดดนะคะเพราะการย่อยสลายของเสียจะต้องใช้ ออกซิเจนและแสงแดดนะคะหว่านเป็นหน้านะคะ
ไม่จำ
มากเลยค่ะ ฝั่งละ12โลนะคะถุงนี้หนัก25กิโลค่ะ ดูปริมาณนะคะมูลเป็ด 35% มูลไก่เนื้อ 35% กากตะกอนโรงงานน้ำตาล 20% โดโลไมต์ 10% นะคะ เป็น เรามาดูพฤติกรรมกุ้งตอนแดดออกนะคะก็ล่องลอย บางตัวค่ะไม่ค่อยพบเจอเท่าไหร่ นิดหน่อยค่ะว่ายไปมา บางๆนะคะ ไม่ได้เดินเป็นขบวนไม่ได้ล่องนะคะค่ะตอนนี้คนงานเราก็กำลังให้ปุ๋ยนะคะ จริงๆต้องทำก่อนเตรียมบ่อแต่ตอนนี้เราทำพร้อม มีกุ้งเลยนะคะ ลงกุ้งเสร็จเมื่อวาน นี่นะคะ ใส่จุลินทรีย์ดิน ปุ๋ยอินทรีย์ เอ๊ะทำไมตรงนู้นให้ยังอ่ะทำไมให้ตรงนี้เยอะจัง เห็นกล้องไม่ได้เลย เห็นกล้องนี่ทำอยู่ที่เดิม <laughs> อารมณ์ดีและขยันเป็นพิเศษนะคะ โอ้โห
ก็ไม่ได้อยู่แล้ว
นี่นะคะ ลูกปลาที่เกิดใหม่
อยู่ในกระชัง
ที่ อยู่ในกระชังจะอยู่ที่ไซส์นี้นะคะ
ก็สามารถ
แต่อันนี้เราตักมาให้ดูเป็น sample ค่ะ จากด้านนอกนะคะ
ข้างในก็ ถ่ายแคปไว้นั่นก็ได้ จะได้รู้ว่าเล็กเล็กกว่าลูก